นี่ค่ะ ตอนนี้เราโขลกกระเทียมกันก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมว่าไข่กระทะ ทำแบบง่ายมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีวัตถุดิบเรามีไม่มาก วัตถุดิบมีไม่มากก็สามารถทำไข่กระทะได้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้เรามาเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะมาเจียวกระเทียมกันก่อนมา เขาเรียก มาโขลกกระเทียมกันก่อนนะคะเพราะว่าพี่ศรีก็จะใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ เอา กระเทียมถ้าใครชอบใส่กระเทียมมากนะคะก็โขลกใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะอยู่ที่เราค่ะเราอยากใส่มากใส่น้อยนะคะอันนี้พี่ศรีก็จะใส่ประมาณสัก3 หัวนะคะพี่เพื่อนๆใส่กระเทียมไปสัก3 หัว สวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจ พี่ศรียังไม่ได้ปักหมุดนะคะแกะกระเทียมก่อนเลยก็ปักหมุดแป๊บหนึ่ง โอ้โหมีแต่คนขึ้นไลฟ์เพียบเลยพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมา ย่า ย่า ย่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยย่าย่า โอ้โหวันนี้ แดดดีเข้าสวนค่ะย่าแดดดีเข้าสวนเข้าสวนเสร็จก็ หาวัตถุดิบมาขึ้นไลฟ์สด ย่าบอกหนึ่ง love ขอบคุณค่ะหนึ่ง love ของย่านะคะขอบคุณค่ะจะมาทำไข่กระทะค่ะย่า ไข่ตุ๋นไข่กระทะ เอาคนภูเขาก็มานะคะ คนภูเขา โอ้โหคุณคำปอนเยี่ยมมากเลย คุณคำปอนเยี่ยมบ้านคุณคำปอนโตแล้วนะคะ ย่าย่าบ้านคุณคำปอนโตเร็วมากเลย ย่าน้องคุณบอกว่าสวัสดีค่ะคุณคำปอน มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราจะมาทำไข่กระทะกันก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ศรีก็มาโขลกกระเทียมก่อนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไข่กระทะทำไม่ยากนะคะยิ่งฤดูฝนแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ คนภูเขาแซ่บนัวโอ้โห คุณทองคุณทองจ๋า วันนั้นแวะไปเที่ยวบ้านคุณทองเขากินเมี่ยงคำอวดเราพี่ๆเพื่อนๆหน้าตีไหมหน้าตีไหม แล้วก็บอกว่าอุ้ยอันนี้ใส่ด้วยอุ้ยอันนี้เข้มข้นอุ้ยอันนี้ชอบมาก น่าตีมากเลยทำให้เราหิว เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปบ้านใครเลือกที่จะไม่ไปดูการทำอาหารมันใช่จริงๆแล้วเวลาคนอื่นมาบ้านเราล่ะพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นมาบ้านเราเขาจะเป็นยังไงเขาจะเป็นเหมือนเราไหม นี่ค่ะแล้วก็ ใส่หอมแดงด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ใส่หอมแดงตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตอนนี้เราหั่นหอมไว้ก่อนค่ะ หอมแดงเราเอาแค่พอหอมไม่ต้องใส่เยอะมากมายนะคะ เดี๋ยวพี่ศรีจะทำให้ดูว่าทำไมไข่กระทะต้องใส่หอมแดงทำไมต้องใส่หอมแดงใส่ตอนไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะพี่เพื่อนๆตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบก่อน หั่นบางๆก็ได้หยาบๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแซ่บนัวครัวทองทำเร็วๆพี่สีเอาเร่งเร่งเร่งเครื่องเร่งอีกแล้วเร่งพี่ๆเพื่อนๆมาอีกแล้วเราก็จะหั่นหอมไว้นะคะ แล้วก็ หั่นหอมเสร็จเราก็จะ หั่น นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ต้นหอมนะคะพี่สีเลือกเอาแต่ใบหอมนะคะเพราะว่าพี่สีปลูกเองค่ะพี่สีซื้อหอมมาปลูกที่สวนเองแล้วก็เอาไว้ตัดใบไว้ทำกับข้าวแบบนี้ค่ะพี่เพื่อนๆอย่าลืมว่าภาคเหนือหอมกระเทียมถูกมากนะคะพี่เพื่อนๆ แซ่บนัวบอกว่ารีบเลยรีบเลย เร่ง